ชาใจนะคะเบลเลเกสกุลาเมตาค่ะวันนี้เรามาทำนินจานั่นเองไปเริ่มกันเลย อย่างแรกให้เราไป ไม่ใช่ปะ ให้ถามเฉยๆว่ามันไปตรงไหน โอ้โห ตอนนี้ก็มาถึงไปซี ข้ามหัวเลยเหรอ ข้ามตัวนั่นแหละ อะไรอ่ะ อ๋อเขาจะแจ้งตำรวจว่าเราเป็นคนทำ แหละคนมันนะ โอ้ อะไรฉันยังไม่ได้ทำเลย ด่ารถนั้นเลยค่ะ ไล่บอกให้ด่าไหม ไหนเราไปแจ้งดูสิว่าตำรวจจะเข้าใจบ้าง ยังไงเขาไปยัง พา นั่นไง เตะหัวหอ เกิดแบบนี้เหตุขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เราเป็นคนทำแต่แค่ เราโดนขังโดนคุกค่ะ ตอนนี้เราโดนคุกค่ะ ไม่รู้ใครมาขังเรา ตอนนี้จะไม่ทำอะไรกับเธอเลยนะ โอ้ ในชื่อเจ๊ชอดีอ่ะ我要你的ชอดีอ่ะ你说你是小呀，你在你这是白布เข้ามา ใส่ก้อย แต่ตอนนั้นไม่วิ่งไปเลยไม่ตอนนี้วิ่งไปแล้วอ่ะ จะไปตามเขาแล้วแหละ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้นะนั้นพี่ก็ เฮ้ เฮ้ พี่ไปไหนของเขาวะ ไม่รู้เลย ว่าพี่เขาเป็นนะ ถามก็ถามไม่ได้ หัว สายแล้วต้องไปตามเขาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ ไหนๆก็ได้นั่นแหละ นั่นไงเขาเรียกไปแล้ว ตอนนี้ได้ผลแล้ว ว้าวตกใจหมด ให้ได้เลยนั่นคือตัวไหนก็ได้มันยังไม่บอก เอาจากนั่นนี่ ไม่ได้เตรียมกระเป๋ามาจ้าจริงเหรอจ้า ไม่ได้เตรียม แต่ ตอนนี้อะไรเหรอจ้า ครูเขียนในบ้านเนี่ยอย่าลืมทำกันบ้านมารีบเลย ไม่ชิจิไอจอเจีย โจจีจีโชเจีย จีโจจีจีโจเจีย จีตาจีเจช่วยไปปู้ ครูให้เขียนแบบนี้เหรอ ใช่สิ อย่างนี้เพื่อนเห็นนั่นแหละ นักเรียนต่อครูเหรอ โอ้ย ก็ อ้าวครูเป็นไร จิน สงสัยครูคิดอยู่มั้ง ไม่แน่ใจเลย ทำกันบ้านไปก่อนด้วยกันเหรอ นอนไปก่อนด้วยกันเมื่อนอน วันนี้สนุกจริงๆสนุกจริงๆไม่รู้อะไร วันนี้สนุกจริงๆไม่มีอะไร ที่สนุกใจไม่ค่ะค่ะ ไอ้อู้ที่จะชื่อรา บูชุนโนอูจะชินาชิชิว 啊不要的不缠绕，一缠绕。ไอ้กูฉันจะบูชาเรา ฉันเรา ตำรวจ หนูสังเกตว่าตำรวจทำไมไม่จับ เห็นว่ารถชมพูมันทำอะไรอยู่ ตำรวจได้ยินหนูไหม ตำรวจจะได้ยิน ตำรวจได้ยินหนูไหม นี่ เรือเรานี้ จะกล้าไปแล้ว ตำรวจ ตำรวจ อะไร ไม่ก็ ยังไม่จบเลย ยังไม่จบคลิปเลย แต่ก็จบแล้วเนี่ย ถึงเลข8ก็จบแล้วเนี่ย นี่ 10 20 30 40 50 60 70 80 ถึง 80แกกูได้ที่จะดูฉันดาว หูฉันดาว เราเกิดมาพร้อมกัน ไม่ว่าจะหน้าเหมือนอะไร แล้วก็เกิดมาเหมือนควาย แกพูดที่จะฉันชื่อดาว อูดาว ฉันดาว ตายเลย ไอ้บูเดนี่จะฉันชื่อดาว ดูบูฮาบูจะชื่อดาว ชื่ออาบูเดจะถูชินดาว แต่จะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะกดไลค์กดติดตามไม่พลาดคลิปไปจากช่อง Namcha Ai ch ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนบ๊ายบายนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ